ep2 บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนะตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปะ ปาระเมสุรา สิทธิพัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะพัมสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิรัน สายเสนะเมรุราชพลชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปาสาจะภูตากาลี ชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะ สิงคีสุธา ธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจัมปทินาคุกุลาคันทอก ชัยยะชัยยะ คัญชคนนทุลง สุกะละภุชงสีหพยัคฆาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตะ เสนาลีปูนะสุธีนราคี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธารณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธารณีสตาตินตถาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวัคเข ชัยยะชัยยะวรุณ ยักเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทนะนา ชัยยะชัยยะราชาธิราช สาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอารหัตตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุลักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาละวี อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรปะลุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกะมะโร ทถารัตตโกทัตถาระสะมเหเทวาสิทธิป สาททายโย อสีโนสาวกาสัพพาชัยยะมาโลภวันตุเต ชัยยะชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสาปะโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเต เชนะโหตุเตชัยยะมังคะลัง ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจะปาปีมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาธัมมะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจะปาปีมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจะปาเปมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจาปีมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจะปาเปมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาคณา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิระมะโตอะยังมาระสะจาเปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยยะสทาสัพพัมมะคะนามเหสิโนชัยยันโตโพธิยามุเลสยานังนิทิวะทะโน เอวังตวังวิชโยโหหิชะยันสุชะยะมังคะเลอปราชิตาปังคะเกสีเสปทวีเปกคะเล อภิเสเกสัพพาพุทธานังอัปปะปะโตปะโมทิตา ทติสุขะขันติสุมังคลังสุปปะตังสุหุหิตังสุขโนมะสมุหุโตสะสุทิตังธัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทิกขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวนะภาละพันเตเถ ปทักขิเนเตหัตถรัตถาสุขิตาวะลุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเยทาวาอะสมิง หานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสัตตานังยากาจิปัตตนา เตสังสัพเพปุเรตุ มโยละถายุตตกาเลปะวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาปัจจทวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอาระหันตุ ยะถาหลัง บทสวดธัมมนิยามสุตตกัง เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหารติ เตชะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาระเม ตะสโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะคะตันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปปทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมะทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมติ อภิสัมพุทธวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัจจะเปติ ปันทะเปติ วะระติ ภะชะจะติ อุตานีกะโรติ สัพเพสังขาราอนัจจาติ อนิจจาติ อุปปทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมะทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติ อภิสเมติ อภิสัมพุทธิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปันทะเปติ วะระละติ พิชะชะติ อุตตานีกะโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสา ธาตุธัมมะทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธิตวา อภิสเมตวา อภิสัมพุทธิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัญญาเปติ วิระละติ พิชะชะติ อุตตานีกะโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อธิมะโวจะ ภควา อัตตมนา เต ภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นาวาคะเมยะ นัปปตังกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัม ปะหินันตัง อัปปมาทัญจะ อนาคะตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัสสะตัสสะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทามนูรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอแงไม่คลอนแคลน ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะ กิจจมาตัปปัง โก ชะนามะระณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารันตาปิงอโหรตมาติตังตังเวภัตตาระโตติสันโตอติคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้ เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวขณะ สัพเพสังขาราอนัจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้ง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวตนของเรา อุทุวังชีวตัง ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน อุทุมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปิริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันที่ทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวะยัมธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวา นิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความสุขไปสงบสงัดสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วกำลังจะตาย อะเถวะหังมาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมหัตถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวด เมตตายังกัญจิ ยังกัญจิสุตลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังบุญญโน อนุโมทันตุ สุนันตุโพโตโยเยทาวาอะสมิงเถเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพอะญาติกาสุขิตาทุกขะปมุจันตุสัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพอาจาริยุปัตถมายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพสมาชิตังจะมิจฉันตุโว บทสวดหลวงบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทิภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสถิงกโลเตถะวิหามัทะเลเถราจะมัทธาสาวกาจะภิกขโวสลามิกาทานปฏิอุสกาคามาจะเทสานิคามาอาศิสลาอัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตจาราพุตตาเยปิจะอสัมภวาเสสังชชาตาอัตโวปตาติกานิตยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสักขยังถาตุติลังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุญเยยมะธัมเมอริยปเวติเต ตะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารัง ปะเวฉันโตกาเลเทโวปัสสาสตุวัตถุภายะสา สัตตนังสมิทธังเนต เมธินังมาตาปิตาจะอัจฉชังนิจจังรักขันตุ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวด เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมเหหิปุสัมสัมปทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพา ปัตติสิทธิยา ทานัง ทันตตุ ทัตถายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรัตตา โหนตุ คันฉันตุ เทวตาคตา สุมงคลคาถา โหนตุ สัพพัง สุภังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสนถิโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุภังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสนถิโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุภังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสนถิโหนตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตนันจะเตเชนะรักขัตปัตมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาย พุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสวงคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้คลอดแคล้วปลอดภัยจากโรคทุกโรคโปรดภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาท น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ